มารายการแล้วต้องโชว์สักเพลงหนึ่งเพลงแจ้งเกิด
เพลงแจ้งเกิดทุกคนก็ได้ยินกันมาหมดแล้วนะคะวันนี้มีเพลงใหม่มาให้ฟัง
ว้าว
แล้วก็เป็นแจ้งเกิดในแนวใหม่ด้วย
ชื่อว่าเพลง
เสดิร์ดดิ้นค่ะ
อ้าวสนุกขนาดไหนนะครับมาฟังกันเลยเสดิร์ดดิ้นครับผม
ไป
ให้ไปเรียนละหนูก็บ่ตั้งใจฟังเพลงเต้นไปก็ยังว่าใครแน่หนูมักมวนเด้อค่ะอีแม่เปิดเพลงให้แน่หนูอยากสิยาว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 ได้ฟังลำละหนูก็แห้งโตไก่ได้ฟ้อนมวนลายละสายแดนรำพัน การบ้านหนูสิเฮ็ดทั้งวันหนูสิขยันคันได้ฟังลำเพลินสะเดิดดิน สะเดิดดิน ฟ้อนจนวินได้ยินแล้วหาวสะเดิดดินสั้นดอกว่า ที่แม่จ้าหนูบ่ได้ตัวได้ฟังลำสิเอาเกสีทุกตัว ได้ฟังลำสิเอาเกสีทุกตัวหนูบ่ได้ตัวจ้าคุณแม่ขา ให้ไปนากะบ่แม่นสไตล์ลำโพงข้างซ้ายกะยังว่าใครแน่ หนูมักมวนเด้อค่ะอีแม่ขอร้องละแม่หนูขอฟังลำเพลินสะเดิดดินสะเดิดดิน ฟ้อนจนวินได้ยินแล้วหาวสะเดิดดิน สั้นดอกว่า ที่แม่จ้าหนูบ่ได้ตัวได้ฟังลำสิเอาเกสีทุกตัวได้ฟังลำสิเอาเกสีทุกตัวหนูบ่ได้ตัวจ้าคุณแม่ขา เชื่อ สะเดิดดิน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 ฟ้อนจนวินได้ยินแล้วหาวสะเดิดดินสั้นดอกว่า ที่แม่จ้าหนูบ่ได้ตัวได้ฟังลำสิเอาเกสีทุกตัวพุ่นอ่ะได้ฟังลำสิเอาเกสีทุกตัวหนูบ่ได้ตัวจ้าคุณแม่ขา สะเดิดดิน สะเดิด น ฟ้อนจนวินได้ยินแล้วหาวสะดาดินสั้นดอกว่า ที่แม่จ้าหนูบ่ได้ตัวได้ฟังลำสิเอาเกสีทุกตัว ได้ฟังลำสิเอาเกสีทุกตัวหนูบ่ได้ตัวจ้าแม่ตักจ๋า ขอฟังแน่
โอ้ย เอวเมื่อกี้เป็นยังไงล่ะ
มวนหลายเอื้อยมากหลาย
เอาเกจีไป10 ตัวเลย
กรรมการครับเป็นอย่างไรบ้างครับกับเพลงนี้
พี่รู้สึกว่าเอ้ยเราฟังฝนในสายหวานมาเยอะแล้วว่า
ใช่ใช่
อยากเห็นในลุคแบบเนี้ยใช่
เปลี่ยนเลยนะเนี่ยเปลี่ยนตัวเธอเป็นคนใหม่เลยนะเนี่ย
เป็นนิวฝน
มันเลยจากเป็นแบบว่าอะไรนะนางฟ้าเทพธิดาลูกทุ่ง นางฟ้าลูกทุ่ง
เจ้าหญิงลูกทุ่ง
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 ผู้หญิงคนนี้นะจริงๆนะเพลงเร็วเขาก็เอาอยู่ทุกเพลงอะครับคือกินขนมเชื่อได้
ขอบคุณค่ะ
เอาอยู่หมดอะ
พยานนี่นั่งไม่ได้เลยนะต้องลุกขึ้นมาเต้นเลยนะเมื่อกี้เนี้ย
เอาเห็นลุกไปนวดให้คุณพ่ออยู่
น่ารักดีผลทำออกมาได้ดีมากเลยอะใช่
ฝนเองเป็นคนที่ทำงานตลอดระยะเวลาที่พี่เห็นแทบจะไม่มีวันหยุดอะเอาอย่างนี้
เรารู้ว่าเราจะต้องใช้ร่างกายเราจะต้องใช้หน้าตาเราจะต้องใช้เสียงเพราะฉะนั้น ทั้งหมดนี่คือผู้มีพระคุณของเราเราต้องดูแลเขาให้มากที่สุดนี่ฝนคิดขนาดนั้นเลย
ว่าเป็น
ใช่ฝนก็คือหาสิ่งที่ดีๆให้กับตัวเองมาโดยตลอดทานอาหารให้ครบ5หมู่ใช่ไหมคะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอออกกำลังกายแต่พอเราเริ่มอายุมากขึ้นเนี่ยฝนว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เริ่มถดถอยละเพราะฉะนั้นเราก็ต้องหาตัวช่วย
ถูกต้อง แล้วฝนใช้อะไรช่วยคะ
ตัวนี้เลยค่ะชาเม่คริสตัลคอลลาเจนค่ะซึ่งตัวนี้นี่เป็นคอลลาเจนที่มี 3 ชนิดด้วยกันมี dipeptide tripeptide แล้วก็ type 2 มีวิตามินซีด้วยนะคะไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันนะคะแล้วก็แคลอรี่ก็แค่ 20 แคลอรี่ไม่อ้วนอย่างแน่นอนไม่คาวเพราะว่ามาจากปลาน้ำจืดนะแล้วก็ตัวนี้นำเข้าจากญี่ปุ่นด้วยฝนนะดื่มทุกเช้าเลยนะ
ทำยังไงเวลาดื่มฉีกซองปั๊บ
ฉีกซองปั๊บผสมน้ำ
แอบ
น้ำเปล่าของเรานี่แหละค่ะน้ำเปล่าแบบธรรมดาธรรมดานี้แหละ คนนะคะเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเขาจะ ละลายแล้วก็ใสแบบคริสตัล
ผสมร้อนได้อะพูดง่ายๆผสมชากาแฟอะไรก็ผสมเข้าไป
กาแฟโอวัลตินน้ำส้มน้ำผลไม้
ได้หมด
เดี๋ยวกินให้ดูก่อนไหม ไม่คาวอร่อย ใครอย่ามาแย่งฝนนะเดี๋ยวฝนกินนะโปรราคาพิเศษนะคะ ปกตินะคะ 1 กระป๋องแบบนี้มี 30 ซอง ราคา 1,290 บาท วันนี้ซื้อ 2 กระปุก จ่ายเพียง 1,990 บาทนะคะ แล้วยังไม่พอแถมฟรีกาแฟชาย Coffee Pack อีก 2 แพ็คนะคะ และสำหรับ 100 สายแรกรับฟรีอีก
สายแรก
1 เซตนะคะ
ก็คือคอลลาเจนหนึ่งกาแฟอีกหนึ่ง
คอลลาเจน 1กาแฟอีก 1 นะคะ
เท่ากับว่าวันนี้ได้ไปทั้งหมด 6 ชิ้น
6 ชิ้นด้วยกันราคาอยู่ที่ 4,137 บาท แต่คุณจ่ายเพียง 1,990 บาทเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะคะ
ว้าวรีบโทรด่วนเลยที่
ต้องรีบหน่อย ใช่ค่ะ โทรเลยค่ะ 1235 ส่งฟรีทั่วประเทศนะคะ หรือว่า add ไลน์มาได้ที่ @ChameThailand นะคะ หรือว่าจะสแกน QR code มาเลยค่ะ
อ้าวเห็นบอกมีนักแสดงเซเลบริตี้ทานกันเยอะมากมีใครบ้างครับ
ก็คนนี้เลยนะคะ น้องเชียร์ของเรา
อ๋อเจ้าของผลิตภัณฑ์เลยนี่
น้องเชียร์ที่คำพรนะคะ แล้วก็พี่แอน น้องเอ๋พรทิพย์น้องพลอยชิดจันทร์แล้วก็อีกมากมายเลยนะคะ
ย้ำโปรอีกครั้งหนึ่งครับ
โปรราคาพิเศษนะคะ ปกติ 1 กระป๋องนี้นะคะ มี 30 ซอง ปกติราคาอยู่ที่ 1,290 บาท วันนี้ซื้อ 2 กระปุกนะคะ จ่ายเพียง 1,990 บาทนะคะแล้วยังแถมฟรีกาแฟทราย
โอ้ว้าว
Coffee Pack อีก 2 แพ็คสำหรับรายการนะคะ 100 สายแรกนะคะ รับฟรีอีก 1 เซตค่ะ นั่นก็คือคุณจะได้ชาเม่คริสตัลคอลลาเจนไปอีก 1 กระป๋องนะคะ แล้วก็กาแฟอีก 1 แพ็ค ทั้งหมดนี้ราคาอยู่ที่ 4,137 บาท แต่วันนี้คุณจ่ายเพียง 1,990 บาทเท่านั้นค่ะโทรมาด่วนค่ะ
ครับที่
1235 นะคะ 1235 ส่งฟรีทั่วประเทศ หรือว่า add ไลน์มาได้ที่ @ChameThailand นะคะ สแกน QR code มาได้เลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณน้องฝนธนสุนทรมากมากเจ้าหญิงลูกทุ่งของผมนะครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ผู้เข้าแข่งขันคนต่อไปเธอเป็นสาวน้อยสาย entertain
เสียงดีมากเลยนะ
เสียงมีพลังด้วย
ทุกอย่างไม่มีเคอะเขินไม่มีอะไรเป็นเหมือนนักร้องมืออาชีพที่ออกแสดงตามงานต่างๆได้เลยอ่ะเหนื่อยบ้างเนี้ยเหนื่อยป่ะ
มันเหมือนความดันจะขึ้นเหมือนความดันจะขึ้นนะคะ